อ่ะครับสวัสดีครับนี่เจชมาครับวันนี้นำเสนอตรวจเช็คซ่อมตู้เย็น side by side LG นะครับ LG side by side มีปัญหาขึ้น ซี เอฟ นะครับ หน้าจอจะมองไม่เห็นนะครับ ซี เอฟ หรือ เอฟ เอฟ นะครับ ตามที่ลูกค้าแจ้งนะครับ จะมีโค้ดอยู่ที่ฝาวงจรด้านบนอยู่นะครับ นี่นะเขาบอกว่าลูกค้าบอกขึ้น ซี เอฟ กับ เอฟ เอฟ นะครับ ตัวนี้บอกเป็นมอเตอร์นะ Pressure บี แอล ซี ดี มอเตอร์นะครับ ถ้าเป็น เอฟ เอฟ เอาที่เห็น ถ้าเป็น ซี เอฟ เป็น Cooling นะครับ มอเตอร์ บี แอล ซี ดี มอเตอร์นะครับ จะขึ้นว่า ซี เอฟ ค่าบอกแจ้งขึ้นสองโค้ดนี้นะครับ เป็นรุ่นนี้ เป็นรุ่นนี้นะครับเนี่ย ยี่สิบคิวนะครับ รุ่นเป็น จี อาร์ ขีด แอล สองศูนย์เจ็ด เอ็น จี จี เค นะครับ มอเตอร์ไม่หมุนนะ กดสวิตช์แล้วนะครับ ดูสาเหตุเป็นมอเตอร์ไม่หมุนนะครับที่เห็น เดี๋ยวจับกระแสดูก่อน กระแส หนึ่งจุดห้าแปดนะครับ คอมเพรสเซอร์ทำงาน ตัวนี้เป็น electronic มอเตอร์ไม่หมุนหรือเปล่า ต้องดูตรงด้านในอีกทีนะครับ ติดน้ำแข็งหรือเปล่านะ แต่ว่าก็ ตรงนี้นะครับ ด้านล่างนี่เป็นน้ำแข็งนะครับ เท่าที่เห็นเห็น กดสวิตช์จุดนี้นะครับ จุดนี้ไม่ได้ยินเสียงพัดลมเลย ต้องดูกันนะเป็นที่ตัว แต่ขอบร้อนนะครับร้อน แต่เสียงพัดลมไม่หมุน เดี๋ยวเดี๋ยวต้องแกะดูน้ำแข็งกันนะเป็นไงบ้าง ไม่แน่ใจพัดลมมันอยู่ฝั่งนี้หรือว่าอยู่ฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวขอรื้อดูกัน อ่ะแกะดูแล้วครับตัวนี้ ตัวนี้ตัวกำบังลม ก็เปิดนะตัวนี้แสดงว่า พัดลมอยู่ฝั่งนี้นะครับ ตัวเปิดลมเปิดแล้ว โอเคตัวนั้นพัดลมไม่ทำงาน อ่ะก็ควรระวังนะจะถอด ไออุปกรณ์ไอชุดนี้นะ ทำน้ำแข็งอ่อนนะตรงนี้ให้เอาผ้า ผ้ายางวางตรงนี้ก่อนนะครับกันตัวชุด สีหน่อยหรือมอเตอร์ตัวนี้นะครับมันหล่นนะมันนี้มันหนักหล่นแล้วจะทำให้ตู้เย็นเสียหายนะครับบางทีมันพลาดหล่นนะครับตัวนี้ ระวังด้วยแล้วก็ถอดซ็อกเก็ตก่อนด้วยนะครับตัวนี้ ต้องถอดนี่ออกตัวนี้จะหนักมากนะครับหล่นที่พังเลยนะข้างล่าง ตัวไอ้เนี่ยยางนะฮะขาอาจจะขาดได้นะครับ อ่ะตัวที่อันตรายที่สุดคือตัวนี้แหละครับ มันจะหนักมากประมาณ สามกิโลได้นะ มันเป็นเหมือนมอเตอร์นะ หนักครับหนัก หล่นทีข้างล่างพังนะครับ อย่างอื่นก็ไม่เท่าไหร่ โอเคแกะมาแล้วครับ เจอมอเตอร์แล้ว นี่นะ มอเตอร์เป็นสายสีแดงดำ แล้วก็น้ำตาลนะเท่าที่เห็น ก็ลื่นนะ ส่วนน้ำแข็งก็ไม่มีเกาะนะครับ ละลายเร็วมาก หาคือพัดลมไม่หมุนนี่แหละ เดี๋ยวยังไงต้องวัดโอห์มมอเตอร์ด้วยกันนะครับ มีโอห์มไหมนะครับ อ่ะโอเคช่างแมวถอด อ่ะมอเตอร์มาแล้วครับเป็นซ็อกเก็ตนี้ ม่วงแดงดำนะครับ สามสาย ตั้งมิเตอร์เป็น K โอห์มนะครับ โอเคเจ็ด แดงดำขึ้นนะฮะเจ็ด เจ็ด เค อยู่ แล้วก็ม่วง ม่วงดำขึ้นแล้วก็ลง ขึ้นแล้วก็หายนะฮะโอเคนะมีโอห์มนะ แดงดำมีโอห์ม มอเตอร์ตัวนี้เสียยากนะครับเสียยาก ไม่ค่อยเสีย เดี๋ยวเช็คอย่างอื่นก่อน เช็คมิเตอร์เช็ค thermistor กันไหนๆก็ถอดมาแล้วนะครับ thermofuse นะครับ เช็คให้หมดนะไหนๆรื้อแล้วนะครับอ่ะเช็คโอห์มอ่าฮีเตอร์นะครับ สายดำนะครับ อ่าหนึ่งหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดโอห์มนะครับ แล้วก็ thermistor สีเหลืองนี่นะครับ สิบ เค นะครับ ข้างในจะมีความเย็นอยู่ แล้วก็วัด thermofuse นะ ตั้งเป็นโอห์มต่ำๆก่อน thermofuse จะเป็นนี้ เทา เอ้ยน้ำ น้ำเงินแล้วก็น้ำตาลนะครับ อืม แล้วก็มีเสียงปี๊บอยู่นะครับ มีเสียงปี๊บไม่ขาดนะครับ อ่ะมีโอหมดนะครับ ช่างแมวก็ต้อง เช็คดู ตรงวงจรหรือว่าตรงสวิตช์ประตูอีกทีนะครับสวิตช์นี้ สวิตช์ ตัวนี้ตัวนี้พอดีหลอดไฟไม่อยู่นะครับ หลอดไฟหายหมดเลย นะมีวิธีมาเช็ค สวิตช์ประตูหรือบิดเสียนะครับตอนนี้มีหลอดไฟอยู่ข้างล่างอยู่นะครับตัวนี้ ไฟดับนะครับ โอเคฝั่งนี้โอเค อันนี้ฝั่งนี้ อ่าตัวนี้ ถอดปลั๊กแล้วเสียบใหม่นะฮะจะหมุนนะครับพัดลม พัดลมจะหมุน อ่าพัดลมหมุนเนี่ย มาลองปล่อยสวิตช์นะครับ ไม่เกี่ยวนะ ปล่อยสวิตช์แล้วก็พัดลมก็ยังหมุน อืมลูกค้าแจ้งว่าถ้าถอด ปลั๊กไว้สักพักแล้วมาเสียบ ก็จะ จะพัดลมจะหมุนได้ปกตินะครับ หรือว่าเป็นที่ความเย็นเย็นไม่ถึง แต่ก็เป็นน้ำแข็งอยู่นะข้างล่าง ไม่เกี่ยวกับสวิตช์ตัวนี้ เสียบใหม่ๆจะใช้งานได้ปกติ จับกระแสดูตอนนี้เป็นเท่าไหร่ อืมตอนนี้ หนึ่งจุดเก้า เก้าสาม อ่ะตอนนี้หน้าจอจะ จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะนะ ขึ้นปกตินะฮะไม่ขึ้นเซฟแล้ว เราเห็นตอนนี้ขึ้นว่าลบสิบเก้าเอ่อช่องแช่ผักก็สามองศานะครับ มันจะสะท้อนแสงหน่อยจะไม่ค่อยเห็นนะครับ อืม เช็คแรงไฟมอเตอร์นะครับ นี่นะ F นี่นะ C C O N หกนะครับ ขาสิบ สิบเอ็ด สิบสองเนี่ยนะน่าจะใช่ เปลี่ยนมิเตอร์นิดนึงนะครับ ตั้งอ่า ดี ซี หนึ่งพัน หนึ่งพันโวลต์นะครับ สีแดงจับสีน้ำเงินนะครับ สายสีมันจะไม่เหมือนกัน จะได้ ตัวนี้ สีม่วงนะครับลบสิบ เป็นไฟลบสิบห้านะครับ แล้วก็สีเหลือง ลบสิบสองนะครับ เป็นลบ สีน้ำเงินเป็นบวกนะครับ บวกสิบห้าโวลต์นะครับเทียบกับน้ำเงินไอ้เทียบกับม่วง ดี ซี สิบห้าโวลต์นะครับ ทำงานปกตินะตอนนี้ ยังไงคงต้องแกะเมนบอร์ดดูนะครับถอดปลั๊กกัน อ่ะ มาวงจรมาแล้วครับ จะมีตรงนี้นะ มีเหมือน ปลาเหมือนเหมือนเยิ้มๆนะครับ ซี อี หนึ่ง แล้วนะ ฝานะ ส่ง สี่สิบเจ็ดไมโคร สี่ร้อยห้าสิบโวลต์ ก็ตัวดูดีนะ แต่ว่าข้างล่างมันเยิ้มๆ หรือว่าคาปามีปัญหา ไอ ซี Switching ก็เบอร์นี้ เอส ที อาร์ เอส ที อาร์ จี นะครับ หกสามห้าหนึ่ง ก็ไม่มีอะไรนะ ต้องวัดไฟตรง C ตรงนี้ ตรงไดโอดดูนะครับว่า บวกลบเท่าไหร่นะครับ ตั้ง ดี ซี หนึ่งพัน โวลต์ครับ วัดตรง ไดโอดนะครับ บิตนะครับ ได้สามร้อย สามร้อยแปดโวลต์อยู่นะครับ ว่ามันเพี้ยน ตั้งเป็น เอ ซี นะครับ เอ ซี ได้สิบเก้าโวลต์ ยี่สิบโวลต์นะครับ อ่ะ โอเค ตอนนี้เอามัลติมิเตอร์มาตั้ง อ่า เอ ซี นะครับ ไปที่ เอ ซี แล้วก็ย้ายนี่เป็น เอ ซี out นะครับ สองร้อยห้าสิบโวลต์นะครับ วัด ripple นะ มีกวนไหมนะครับ เอ ซี out ขึ้นนะฮะ กวนนิดๆนะ ไฟ เอ ซี ไปกวน ดี ซี นะครับ อาจจะทำให้มีปัญหาด้วยนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะลองเปลี่ยน C filter ดูนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ว่ากันอีกทีนะครับ ก็เข้าปามานะครับ วัด C คาปาด้วย ขึ้นอยู่นะมันขึ้นแปลกๆ น่าจะมีปัญหาเรื่อง ripple กวน อ่าเมื่อกี้วัดขึ้นสามสิบอยู่นะ สี่สิบสาม ลองเป็นตัวใหม่ดูนะดูมันไม่ไหม้นะฮะตัวนี้ เมื่อกี้วัดแรกๆมันขึ้นยี่สิบอยู่ กดไปขึ้นมาขึ้นสามสิบ น่าจะร้อน อาจจะเสียบ้างไม่เสียบ้างนะครับ โอเคขึ้นมาวัด เอ ซี ให้ดูอีกทีนะครับ เปลี่ยน C ตัวใหม่แล้วนะ เอ ซี ศูนย์นะครับ ดี ซี ก็สามร้อยแปดโวลต์เหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่มี ripple กวนนะครับ ก็ใส่เป็นยี่สิบสองไมโครสองตัวนะครับ ต่อ ขนานกันเอานะครับ พอดีที่รถมีเท่านี้นะครับ ใส่เป็น L หน้านะครับ รู้สึกรอบนี้จะรอนานนะ ปกติเสียบนี่จะทำเลยนะครับ อ๋อทำแล้วอ๋อ หนึ่งจุดแปดศูนย์นะครับ เป็นไปได้นะครับ ไฟ เอ ซี ไปกวนนะครับ วัดเหมือนไม่เสียนะครับ น่าจะโอเคแล้วมั้ง โอเค พอทำไปสักพักมันดับนะครับ แล้วก็ตัวไอ้ถังน้ำแข็งไม่ได้ใช้ก็ปิดสวิตช์ไว้ด้วยนะครับตรงนี้ ตรงนี้นะด้านในเนี่ยฮะ ตัวนี้เขาไม่ต่อ โอเค น่าจะโอเค เอาละครับยังไงก็ช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับสู้ๆครับขอบคุณครับที่ทำงาน บางทีก็วัดอาจจะไม่เสียนะครับ โคไม่ได้ก็ดูสังเกตเอานะครับ จากหน้างานเอานะครับ